ส
มาตามมามามา
วัสดีค่ะ
มาตามมามามา สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่
ค่ะ ที่ชายหาด
ชายหาด
นี่ค่ะเรามีว่าวด้วยค่ะคนละอันค่ะ
ชายหาดค่ะ อ่า
สีจะไม่เหมือนกันเพราะอันนี้มันมีอันเดียวอันนี้ก็มี
มีปิงปองด้วยนะคะอยู่ที่หมาลา
อืม ไป
ใช่ค่ะ
ไปเลย
แต่ว่า
ลุย
ตอนตอนนี้มีโควิดนะคะเราก็ไม่ได้เล่นกับคนอื่นค่ะและเราก็ไม่ได้เล่นของเล่นด้วย
โอ้โห ใช่ จริงๆ ตรงนี้มีของเล่นด้วยเนาะ นี่ไง มีโซนของเล่นแต่ว่าตอนนี้เราจะไม่เข้าไปเล่นกัน
ลมดีเหมือนกันอันนี้มันกำลังจะปลิวไปแล้วอะ ดูค่ะทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรเลยดู ปลิวไปเร็ว โอ้โหคือคือแบบลมสู้กับสู้กับมือของเราอะค่ะ
อืม นี่ตรงนู้นเกาะหนู เห็นไกลๆนู่นไหมคะ
เห็นค่ะ
โน่นเกาะหนู
ทุกคนคะดีที่พี่ใจใจใส่อันนี้มาค่ะมันมันจะป้องกันแต่ว่าพี่ใจใจใส่อันนี้มามันก็เข้า
แล้วก็ตรงนู้นเกาะแมวนู่นนะ ตรงนั้นจะเราต้องหาที่ที่ไม่ร้อน
มันเข้าตีนหนูอ่ะ
ทรายใช่ไหม เดี๋ยวได้ถอดรองเท้าเดินกันของแม่ก็ต้องถอดด้วยหรือเปล่าเนี่ย
พี่จ๋าถอดรองเท้าเดินรองเท้าเดินเหรอ
ไม่ไม่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปสะบัด ทรายเข้าค่ะ รองเท้าแบบนี้นะคะ จะไม่เหมาะที่จะใส่ใน อ่าเดินบนพื้นทราย
อันนู้นก็เหมือนกันค่ะ
อ๋ออันนั้นพอใส่ได้อยู่ เพราะทรายไม่เข้าไปติดที่หัวรองเท้า
ต้องระวังหอยบาดด้วยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ต้องระวัง
ต้องระวัง
นี่เราเล่นกันตรงนี้ดีไหมคะ จะได้ไม่ร้อน
อ่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันมีต้นไม้นะคะเราสามารถนั่งได้นะคะ
ใช่สามารถนั่งได้
ที่เหยียบตามรองเท้าเลย
นี่เรามาเล่นตรงนี้ มองไปไกลๆก็จะเห็นเกาะแมว แล้วก็ไกล เอ้ยไม่ใช่ไกลๆนู่นเกาะแมว แล้วก็ใกล้ๆนี่เกาะหนู
เกาะแมวเกาะ เกาะแมวเกาะหมาเกาะหนู
เออเนี่ยพาลูกหมามาเล่น
เกาะแมวเกาะเราอยู่ที่เกาะไหนเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ เราอยู่ที่ชายหาด หาดสมิหลา
เฮ้ยเรามีช้อนพอดี
หาดสมิหลาจังหวัดสงขลา
เฮ้ยมีช้อนพอดี
อ๋ออย่าไปเล่น
แต่ว่าเล่นไม่ได้
อย่าไปเล่นอะไร เอาเล่นที่ของเรามี เดี๋ยวเราไปนั่งตรงขอนไม้ตรงนี้ดีกว่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ตรงต้นไม้ไม่มีใครนั่งอ่ะ
เนี่ย นี่ค่ะ ตรงขอนไม้
เอาขอไม้ฉันไม่มี
อ่า โอเค
เดี๋ยววางรองเท้าไว้ตรงนี้นะคะ ใช่ค่ะ ฮะอย่างแรกเราจะมาเล่นอะไรนะคะพี่ใจใจ
เราจะมาเล่นว่าวเพราะลมมันแรง
story อ๋อนั่น
นี่ค่ะลมแรงว่าจะไปทางนู้นแล้ว
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ดูค่ะ
ฮะ
ชึบแกะไม่ได้อ่ะ
ทำไม
มันโดนบาดเลยโดนที่เมื่อกี้อะค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวปัดผมหน่อยดีไหมคะพี่ใจใจ
เล่นยังไงอะคะ
เล่นไม่เป็น
อ่า
พี่เล่นเป็นค่ะ
เล่นยังไงอะ ยังไงอะ
นี่อะค่ะมันมีเชือกให้
แล้วก็มีเชือกอยู่ในนี้
ทำไมมันเชือกมันเป็นแบบนี้อะคะ
นี่เดี๋ยวมันต้องผูกอ่ะนี่ลูกได้เนี่ย
ว้าวทุกคนมัน
ทำไมมัน
นี่ค่ะ
ปิว
มันเป็นแบบนี้ล่ะคะ
นี่เดี๋ยวเราต้องจับอันนี้ผูก
มันต้องบินแบบนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่แต่ว่าลมไม่เห็นมีเลยอ่ะ
มัน ผีเสื้อมันบิน ขาดโกนนะคะ
ยังไงนะคะขาดแล้วยังคะ
ยังค่ะมันเป็นว่าวกระดาษอ่ะ
อ๋อใช่
ขอขอพี่หน่อย
นี่ต้องเอานี้ด้วยผูกกับอันนี้ด้วย
นี่ผูกกันนี้ด้วยด้วย
แกะแกะให้ดีอย่าให้แม็กตำมือนะคะ จริงๆนี่เพิ่งจะบ่ายสามจริงๆต้องเล่นเย็นๆนะคะลูกลมจะดีป่านนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าคนเยอะเดี๋ยวเราก็จะไม่ไอ้นี่เราก็จะกลับ
ดูดิมันบิน ของพี่ไม่บิน
อาจารย์เราจะเล่นหานี้ จับนี้แล้วก็ไป
ให้แบบนี้
ค่ะมานี่
I believe I can fly. I believe I can fly.
คลายเชือกคลายเชือกวิ่งวิ่ง แล้ว เอา เอาวิ่งวิ่งแล้วน้องคลายเชือกเลยลูก เอ้ยน้องจะคลายเชือกได้เลยลูกเอาพี่จ๋ายอ้าว อ้าว อ้าวค่อยๆคลาย หัวปัก ปัก ปักได้สวยงามมากเลย ผีเสื้อ ตกลงมาตายเอ้าอย่าอย่าลากอย่างนั้นเอาส่งกันเองทีนี้
ไม่ต้องเลยพี่แต่วิ่งอย่างเดียว
เอาไหนพี่ใจพี่ใจลองส่งให้พี่ใจดูสิ พี่ใจส่งว่าไว้พี่ใจก่อนเดี๋ยวแม่ส่งให้พี่ใจ เออลมไม่มีอ่ะลูกลมมันมาตอนเย็นๆลมจะมาตอนเย็นๆป่านนี้ลมจะไม่ค่อยมา อ้าว วู้เอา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 ให้ว่าวพี่ใหญ่ขึ้นก่อนคลายเชือกค่อยๆคลายเชือกให้ขึ้นให้ว่าวขึ้น อะไรคะ ขึ้นค่ะลูก อ๋อชุดนี้แสดงว่าชุดนี้ไม่เหมาะจะเล่นว่าว สายว่าวติดตูดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้ติดติดติดชุดติดชุด อ่ะติดยังไงได้ล่ะลูกอืมหลุด โอ้โห ชุดแบบนี้นะคะชุดแบบนี้ไม่เหมาะจะมาเล่นว่าวนะคะเพราะว่าเอ่อสายว่าวจะไปคล้องที่ชุดได้ <laughs> แล้วถ้าวิ่งเนี่ยจะหัวตุงได้นะคะ อืม
แม่ส่งว่ามา
ส่งว่าวเหรอ อ้าวหนึ่งสองสาม วู้
Run.
โอ้ยคลายเชือกคลายเชือกให้สูง คลายเชือกค่อยๆคลายเชือกลูกอย่าให้ว่าวหล่น ว้าว ว่าวลูกว่าวว่าวไม่ใช่จูงหมา เนี่ย โอ้ย ขึ้นเองเลยเอาลมมาดึงว่าว พังแน่นอน ไม่ต้องลุ้น ตอนนี้เราเล่นว่าวเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็มาเพิ่มพลังกัน
ตอนนี้พี่ก็เจ็บเท้าแล้วนะคะ
อาหาร อ๋อพี่ก็เจ็บเท้าแล้วเหรอคะโอเคโดนหอยบาดอาหารก็มาจากร้านนี้ค่ะ Summer House นะคะอยู่ตรง อยู่ตรงสงขลาเมอร์เมดเป็นของโรงแรมสงขลาราชมังคลาเมอร์เมดใช่อยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้คือหาดชลาทัศน์เรามากินข้าวกันที่หาดชลาทัศน์นะคะ
อยู่ตรงนู้นนะคะ
อ่าดูวิวทิวทัศน์หาดชลาทัศน์เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นเวที
พี่ใจพี่ใจใจกินข้าวผัดส่วนพี่ก็
อันนี้ที่เห็นไกลๆนี้คือลานวัฒนธรรมเทศบาลนคร
มาม่าหัน หัน
ทุกคนคะหันไปฝั่งนู้นก็จะฝนตก
สงขลา
ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะไม่ฝน
เต้นะคะ
อ๋อใช
แล้วก็พี่ใจใจกินข้าวผัดนะคะส่วนพี่ก็กินคาโบนาร่า
่ อ่าสปาเกตตี้คามาคาโบนาร่ากับข้าวผัดทะเลค่ะ
เมื่อกี้
นี่เราดูวันนี้คลื่นค่อนข้างจะแรงเพราะว่าพายุมา พายุเข้า
อยู่แค่นิดหน่อยตรงนี้เองอ่ะ
อ๋อทำไมน้ำเยอะจังใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าค่ะลูกเห็นไหมปกติตรงนั้นจะเป็นหาดทรายเนอะตอนนี้ไม่มีหาด
มาม่าคะ ตรงนี้มัน มาม่าค่ะตรงนี้มันเป็นสีชาโคแต่ตรงไกลๆนู่นมันเป็นสีฟ้า
อ๋อใช่ใช่ปกตินี่ตรงตรงนี้จะเป็นทรายนะตรงที่น้ำอยู่ตรงนี้ค่ะเราจะวิ่งเล่นบนทรายตรงนี้ได้แต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นแล้วก็พายุมาด้วย พายุมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ทีนี้พอพายุมาเนี่ยน้ำพอน้ำขึ้นก็จะซัดหาด
อุ้ยตรงนู้นตรงนู้น
ไหนคะ อ๋อใช่น้ำนี่คือกัดเซาะมาเยอะเลยลูก แต่ลูกลูกอย่าลงไปนะมันหวำเลยนะถ้าลงไปนะน้ำพากลิ้งลงทะเลเลยไปอยู่เมืองบาดาลเลย ไหนใครอยากไปเป็นนางเงือกมั่ง
อุ้ยขึ้น
<laughs> ไหนหางนางเงือก
มาสิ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  มาสิจ้ามาสิจ้า
เออ
มาสิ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 
วันนี้เราเล่นน้ำไม่ได้ น้ำแบบนี้ คลื่นซัดตุ้มอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้
มาสิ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 เอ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 มาสิมาสิคะ เราจะต้องอยู่ตรงนี้ตลอด
ต้องอยู่ตรงนี้เลยคะ
หมาหล่นแน่เลย
ไปโหลดลูกห้ามลงมา <laughs> ไหนไหนเรามันจะมาเอวลั่นแป๊ดยังไงดีตรงเนี้ย เราเอวลั่นแป๊ดได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยอ้าวว่าง
เดี๋ยวลัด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 
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เอาดีๆเอาดีๆว้าย โอ๊ย เปียกแล้ว
เดี๋ยวอยากขอลองยืนเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ลูกน้ำมันม้วนลงไปพี่จ๋ายลงไม่ได้นะคะ
มันมาถึงมาเล่นทรายได้ไหม
เล่นได้แต่ว่าถอยถอยมาเล่นตรงนี้กันดีกว่ามา อย่าเล่นตรงนั้นเดี๋ยวน้ำพาลงทะเลแม่ไม่รู้จะทำมายังไงได้เออเล่นแถวๆนี้ดีกว่าเออโอเค
เพราะเราต้องการ
ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องการ
ต้องการอะไรคะ
น้ำ
ต้องการน้ำเอาอะไรเอากระป๋องอะไรไปใส่น้ำ
กระป๋องอะไรก็ได้
กระป๋องอะไรคะหยิบออกมาค่ะเอากระป๋องอะไรคะ ตอนแรกก็ว่าจะเล่นว่าวนะคะตอนนี้เปลี่ยนใจมาเล่นทรายค่ะ อ้าวยังไม่เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด <laughs> ลิงเหรอ ไหนเต้นยังไงเอวลั่นปัดอ่ะ
ไม่นึกว่าน้ำจะไปหาหมาม้า
<laughs>
โอ้โห
เออ เห็นไหมคะลูกคลื่นแรงมาก คลื่นแรงแบบนี้เขาจะไม่ให้ลงเล่นน้ำทะเล
อาจจะมีปลาฉลามก็ได้นะที่เธอ
แต่ว่าแปลกนะปกติก็จะมีปักธงแดงธงเหลืองนะวันนี้ไม่มีธง
ลึกๆอาจจะมีปลาฉลามก็ได้นะ
ปลาฉลามอยู่ตรงไหนอะคะ ไหนปลาฉลามบอก แม่เห็นแต่ลูกกบกับลูกเขียดสองตัวเนี่ย ลงไปตักน้ำได้ที่ไหนล่ะคะลูกนั่นน่ะตักไม่ได้น้ำพาลงนู่นเลยแหละ น้ำไม่ได้นิ่ง หาดทราย ตากลมทะเลสบายไหมคะ ระวังน้ำพาลงไปนะ แม่ที่ดีต้องหนีก่อนลูก <laughs> อย่าลงไปอย่าลงพี่จ๋ายลงไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันจะลื่นแล้วก็ร่วงลงไป
วันนี้เราจะมารีวิววันนี้นะคะ แต่พี่ไม่บอกนะคะว่าด้านในมีอะไรเดี๋ยวเราไปแกะกันก่อน
อะไรอยู่ไหน
มันคือปะการัง
ไหนเล่าใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
โอ้ เป็นหอยเป็นแท่นหอยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะต้องไปหากันนะคะ
ไหนดูสิคะ
แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้
โอ้ยสมบัติทะเล
เดี๋ยวเราจะไปหาอีก
เป็นแท่นหอยเนี่ย หอยมาเกาะ
ไปหาแบบนั้นก่อนนะคะ
จ้า หอยมาเกาะอยู่เนี่ย แล้วก็น้ำก็ซัดตนลื่นลง
ใหญ่มากเลยอะ
โอ้โห โอ้แสดงว่าพายุแรงมากเลยเนี่ยน้ำซัดขึ้นมาเนี่ยอืม เป็นคล้ายๆคอนกรีตเลย นี่คือ ไม่เอาสกปรกนี่คือสุสานหอยนะคะสุสานหอย
มาม่าขามาม่าขา
ค่ะ น้ำของเด็กๆนะคะตั้งไว้กลางพื้นทรายนี่คือเสบียงของเล่น
อันนี้คือลิ้นทะเลนะคะ ลิ้นทะเลหรือว่ากระดองปลาหมึก
ทำอะไรกันคะ
ทำมาที่ใน
อ๋อ
ไม่ใช่ใน อ่าเตะ
พรุ่งนี้สงสัยต้องเก็บผมมาให้ดีแล้วมั้งเนี่ย ลูกค้า
ขึ้นมาก่อนได้ขึ้นมาก่อน
อ้าว ระวังระวังระวังสายค่ะตา อ้ายใส่กระเป๋าแม่ เดี๋ยวซ้ายเข้าตากันคอยดูนะ ไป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 กลับบ้านกลับบ้านแล้ว แล้วทะเลพาไม้ไปไหม ทะเลนะคะเศษไม้แล้วทะเลก็ซัดไม้ขึ้นมาใหม่ เออทะเลก็ซัดไม้ขึ้นมา อ้าว
แล้วก็มองอยู่เลย
ไหนไหน <laughs> ซัดขึ้นมาใหม่เห็นไหมน้ำก็ซัดขึ้นมา
ทำไมไปอะสองไม้เนี่ย
ไหน <laughs> ทะเลก็ซัดขึ้นมาอีกนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ พี่ใจใจกับพี่ใจจ๋าย ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บาย